ได้เวลารีวิวชุดแต่งงานของเจ้าสาวกันบ้างนะครับ ก็เป็นชุดตอนเช้าที่แบบเรียบหรูแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นการออกแบบนะครับของร้านจิมพรีเว่นั่นเองฮะ ชุดเช้าเนี่ยเป็นชุดที่หายากมากครับ เพราะว่าไปเช้าก็จะมี ref ความต้องการของเขาอยู่ว่าต้องการแบบไหน แต่ก็ไม่ได้มีชุดไหนที่ตรงเลย ก็เลยตัดสินใจไปที่จิมพรีเว่เพราะว่าเป็นแนวที่อยากได้พอดี ที่นี่จะไม่ได้มีเช่าตัดหรือว่าเช่านะครับ แต่ว่าจะเป็นการตัดซื้ออย่างเดียวเลยครับ ตอนไปถึงเนี่ยคุณพลอยเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะดูก่อนครับว่าชอบแบบไหน อยากได้อะไรเพิ่มเติมบ้างตรงไหนที่ concern แล้วเขาก็จะร่างสดๆหน้างาน เอาให้ถูกใจเราก่อนก่อนที่จะเริ่มตัดนะครับ อันนี้คือการ fitting รอบแรกครับ ไปรอบที่สองครับ อันนี้สมบูรณ์แบบละ เพราะว่าเติมมีโบด้านหลังมาด้วย ก็เป็นสไตล์ที่เรียบหรู แล้วก็มีความแอบเซ็กซี่เบาๆ ก็ค่อนข้างถูกใจใบชานะครับ ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่เจมพรีเว่นะครับ อยู่แถวแถวราชพฤกษ์ลองเข้าไปปรึกษากันได้ก่อน เผื่อใครที่ชอบสไตล์เรียบๆแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะใช้ในงานเช้าครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครที่ชอบงานค่ำแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ติดเหมือนกัน ด้วยชุดที่เรียบหรูแบบนี้ทำให้ไม่ต้องใส่สร้อยคอเลยครับ ก็จะมีแค่ข้อมือกับแหวนที่เป็นแหวนมั่น เท่านี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็เรียบหรูสวยงามแล้วนะครับ นี่ จบการรีวิวครับ